ลุง
เฮ้ยแต่งตัวอะไร
ไอ้โอ้โห
เสร็จพ่อไหมคะ
มึงที่ว่าตัวมึงเบาเลยตัว
ลดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงที่ไหนเนี่ย
เอ้าจับมือ
เสด็จพ่อโอ้ยจำรูปไม่ได้เหรอ
เพทายใครเพทายวะ
นี่ไพไทย
นี่เพทายเพทายอยู่นี่
เพทายไพฑูรย์
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วเพื่อนเราหายไปไหนอีกคนนึงอะ
แต่งเนื้อแต่งตัวอะไรแบบนี้นะลูก
อุ้ยไอ้เบล นี่ มันนี่นี่มันมันแน่นรู้ไหมเนี่ยข้างในมันเป็นชุดผู้หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
จะเปลี่ยนคืนน่ะจะเปลี่ยนงานที่หลังอยู่
เอ้า ขึ้นมา
ไปนู่นไปนู่น
เหลือง
เฮ้ยกูบอกว่าหอนหลวง
ทางโน้น โน่นเขาว่ามึงโน่น พ่อรักมึงมากเลยมึงรู้ตัวป่ะ พ่อรักมึงนะ มึงนี่ลูกพ่อจริง
เอียงซ้ายเรื่องอะไรอีกขวา
จะให้อิงน่ะไอตัวนั้นน่ะมึงชื่ออะไรนะ
อะไร
มึงชื่ออะไรไอ้บาบากง
เออเอาไปก่อนก็ได้ นึกไม่ถูกแล้ว
ลักษณะไม่รู้แล้วสิ
ทำไมอ่ะ
มึงทำไมล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องเป็นพ่อตาลูกเขยกันกูยิงแม่งจริง
มึงจะยิงใคร
กูมีปืนไหมเล่า
กูยังไงก็ได้
กูยังไงก็ได้
คนอย่างกูไปอยู่ระวงเว้ย
มีดคนละเล่มแทงกันก็ได้
มึงจะแทงใคร
กูมีมีดไหมเนี่ย มึงมันเป็นอย่างนี้ไง
มึงก็แบบนี้ไม่เคารพนับถือกูกูรุ่นไหนแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มึงรุ่นไหนก็ได้อ่ะ
มึงยังไงอ่ะ
กูยังไงก็ได้
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เบล
ไอ้เบล
ไอ้เบลเดี๋ยวโดนแม่เขา
ไอ้เบล
หาย
แม่แม่ขอโทษครับแม่
นั่นเขาเก็บไปเป็นที่ระลึกเลยน่ะ
พี่เรียกมาเลยพี่เรียกมาเลย
เฮ้ย
โอ้แรงดีมาก
ครูบาอาจารย์กูหมดแล้ว
มึงก็พูดไม่หยุดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
มึงพูดอะไรนะฮะ
ไหนจะว่ากูไหมล่ะ
ก็มึงหลายรอบแล้วเนี่ยเอาไงล่ะ
ทำไมทำไมล่ะ
เฮ้ยกูบอกให้หยุดไอ้พายนี่ก็ถีบกูเต็มแรงเลยครับ
ไอ้เดี๋ยวเลิกแม่งเดี๋ยวลื้อเดี๋ยวลื้อโลเกเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยว
ใจเย็นเดี๋ยวพ่อ
เล่นไม่ได้ดูเลยไอ้ไอ้หาลาก
เอาหัวไป
ถ่ายไว้
นั่งดี
ไปเจ้าดิเจ้า
นี่เจ้า
เจ้าต้องสวย
โอ้โหเป็นทหารมาเป็นฟ่อนเลย
อะไรเป็นฟัน
ทำไร
ฟันกูเหยินเก็บไปอยู่
ก็เขาเป็นคู่มั่นกันแล้วอะ
เขาแค่คู่มั่นเว้ย
แกชื่ออะไรวะ
หลายรอบไปนะ
เอาเลย
พ่อ
ทำไม
ต่อยโยนให้ผมทีดิ
โอ้โหผู้หญิงกันสวยเด็
เอาเลยพ่อ
เอาเลยเอาเลยอายุนมึง
จับไปเลย ทำไม
พ่อเอาเลยพ่อเอาเลยพ่อ
เอาเอา
มันแบกแบกแบกพาพ่อกลับพ่อพ่อพ่อพอแล้วพ่อผม
แบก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 
พ่อแป๊บนึงมึงเป็นไงวะ
ได้พ่อพ่อเดี๋ยว เอาพ่อแบก
รุดเดี๋ยว เดี๋ยวไทยกูแบกเดี๋ยวไอ้ตีกู
ติดตามรับชมกันต่อ
แบกพ่อไปเร็ว
มา
พ่อ หายนี่ก็ตายจริงจังเลยแบก
มึงแบกไปเลยเบล
ไป